มาไล่นี่หอมาไล่ให้แม่หอบกลับขึ้นบ่ลูกเขาขึ้นใจลายใจดำบ่ให้แม่ใส่ให้เถอะ
ถอดแมสได้ใช่ไหม งานเขาไม่ให้ถอดนะครับ
โอ้ยเมิดรอ
ใส่แมสด้วยนะครับ
เมิดรอเลย
วันนี้พวกผมเดินทางบ่อย
ครับ เตรียมกล้องเปิดแม็กเด้อค่ะโอ้บ่แม่นเตรียมปิดปิดแม็กเตรียมกล้องเด้อค่ะเด้อ
เตรียมกล้องไว้เลยนะครับคนที่ถ่ายเตรียมกล้องไว้เลยนะครับ นะครับทีละคนแม่ขอทีละคนนะครับจะถ่ายกันทุกคน
ใส่นะ ใส่จ้า
เดี๋ยวนะครับถ่ายรูปอยู่นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
รักษาระยะห่างด้วยนะคะ
โหดโพบักโม่บักแตงเนาะลูกเนาะ
ไปครับถ่ายเสร็จแล้วออกฝั่งนู้นเลยนะครับออกฝั่งนู้นเลยก็ได้นะครับ
เต้ยมาจับไล่สดให้แน่ อันเว้นระยะห่างเนี่ยเด้อค่ะเว้นระยะห่างค่ะ
ระยะห่างหน่อย
อย่ากอด อันถืออยู่นี่พ่อปากสิเอามาไล่ให้ ระยะห่าง
เอาสวมให้รถค่ะ ข้างหน้าเพิ่นห่างจ้าข้างหน้าเพิ่นห่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องดาเดี๋ยวพี่พาย
จ้าจ้าจ้าบ่เป็นหยังเพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิด
ขออนุญาตนะครับ
จ้า อ๋อใกล้จะหมดแล้ว สามสี่คนอุ้ยปุ่นลืมเห็น
อ้าวพี่ฝนติดให้ลูกหน่อย พี่ฝนช่วยกันติดให้ลูกอีกหน่อยเร็วเร็ว
เออมาอ่ะ
เดี๋ยวพี่พี่พี่นี่
ไปติดเลย อ่ะติด เออเออมาไปไปติดเลย
เอาอีกว่า
ช่วยกันติดติดไป
เอามาให้เอาไว้ไปเอาผานี่ว่างไปดีกว่า
ติดรถติดรถติดเลย
ไม่ได้กินหา ไปเอากล้องมาถ่ายรูปลงเพจเราหน่อยก็ได้นะ กล้องเราอะกล้องธรรมดาก็ได้
ลุงมาถ่ายรูป
โอเคจ้ะ
เฮ้ยลืมถ่ายข้างด้วยลืม เออเออเดี๋ยวถ่ายข้างด้วยมา มามา จะได้ ถ่ายข้าง จะได้ถ่ายข้าง ได้ เมื่อไหร่ถ่าย
แม่บุรีรัตน์กับแม่สมพร ของผู้ใดไหลอยู่ตอนนี้มีบอกครับ
มีอยู่ครับ
มีไหลอยู่บอก
ครับ
ขอบคุณแม่สุรัตน์กับแม่สมพรด้วยนะครับ แม่บุรีรัตน์แม่บุรีรัตน์กับแม่สมพร
อันนี้ของแม่แม่สุภาวดีสองข้างลูกสาม
สองข้าง
อันนี้ของ
ดีด้วยนะครับ ผู้ใดอีกวะเนี่ย
อันอันอันนี้ของพี่สุพรรณสุรินทร์
อ๋อครับผมขอบคุณ
คุณสุรินทร์ น้องสุพรรณ
ลูกขอบคุณแล้วนะคะได้ยินนะน้องสดนะครับ แม่ของแม่สมพร แม่ทุเรียนด้วย
โอ้ยลืมแม่ทุเรียนลูก
หลายเออว่าเป็นยังดอกลูกว่าเลย
ขอบคุณแม่ทุเรียนเด้อ
เออแม่ทุเรียน
ขอบคุณตัว
ค่ะมาตลอดเย็นมาก
เอามาตลอด
โหดโห
อัน
โอ้ย
ไปไทยเอามาถ่ายรูปกันก่อนละละละ ละมา ละละมาถ่ายด้วยกันสิ ละละ
โอ้ย
ออกทางนี้เลยนะครับ
พี่เดือนสวัสดีค่ะแม่สวัสดีนะคะ
แม่ยืนฝั่งนี้ก็ได้
แม่ยืนฝั่งนี้
เดี๋ยวเจอกันนะคะเจอกันนะคะ
ไปบางคนแล้วไปหาเด้อ
จ้า
เอ้า ลูกก็เพิ่งมาจากฮ่องกงสองสามมื้อ ไม่ค่ะไปดูงานที่มหาวิทยาลัย ค่ะ ค่ะ ไปดูเขา
ฝั่งนู้นเลยนะครับ
กรรมวิธีปลูกกัญชานะคะ
เบียร์เบียร์ผอมนะลูก หล่อมาก
เบียร์กำลังเขาคอ
เอ้ย เขาคอดลูกข่อยลูกลูกข่อยเขาคอดได้นี่สู
ครับจะฟ้องก็ได้
อ๋อ
บางก็กินให้กับที่แม่นนี่ครับแร่นี่แหละกินมัน
อ๋อ
ครับ
พี่มิมี่เห็นว่าพี่มิมี่ฝากของ
ขออีกลูกหนึ่งได้ไหมคะแก้วขออีกลูกหนึ่งแก้วแก้ว
มาค่ะใครจะฝากอะไรถึงลูก ตอนนี้แม่เดือนจับนะคะลูกชายหล่อมากขอบคุณค่ะ
ไม่เจอนานแล้วเบียร์
ค่ะ ดีใจกับลูกชายได้มาหลายหลายอันได้มาหลายหลายอยู่แต่เดือนก็สร้าง <laughs> เบิ่งตอนล่วงนี่เด้อค่ะพี่น้อง เดือนมาสิหัวมาไล่หนีลูกเราได้บางยานี่
แม่เบิ้งคลิปเด้อของน้อง แม่แต่เบิ้งตลอดเด้อ
ลูกชายกำลังเข้าคอร์สนะทุกคนลูกชายกำลังดูแลตัวเองนะคะ จ้าเข้าคอร์สอยู่ลูกลูก
เร็วๆรักษาเวลาด้วยนะคะน้องเหนื่อยแล้ว
น่ารักที่สุดเร็วๆเด้อค่ะลูกข่อยเป็นอยู่ลูกลูกข่อยอยู่
น้องเหนื่อย
เก่งค่ะลูกเราเก่งเหนื่อยเหนื่อยก็สู้ค่ะเหนื่อยเหนื่อยก็สู้ค่ะ
เฮ็ดแผนมาอย่างดี
แม่กำลังสิไปเรียนเฮ็ดคือลำเพลินอยู่ของลำเพลินไหนหลายๆแม่เฮ็ดยังบ่เป็น
ครับขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณหลายๆ
ตาหักลูกชายแม่เดือน
เฮากับสองคนเฮากับพี่ได้อยู่เลย
ลูกชายแม่แม่ทุกคนละค่ะหุ่นดี ตอนนี้ใครฝากของกินลูกก็ได้กินดอกเด้อค่ะลูกกำลังเข่าคอร์ส ก็จะเป็นน้องวาย น้องหนุ่ม นะคะที่เป็นคนกิน
พี่เดือนหนูกลับแล้วเด้อ
ค่ะ
อยู่ดีสบาย
ใส่แมส
สบายอ้วนเป็นอ้วน
ด้วย
เดี๋ยวพี่ได้นะครับ
เดี๋ยวยังจะมี
โอเค ตอนนี้น้องหนุ่มผอมค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งรอดูอะ น้องหนุ่มนะคะ จะเป็นเหมือนนี้ค่ะ พี่วง ตอนตอนนี้พี่หนุ่มหุ่นดี เดี๋ยวสักพักก็จะหุ่นพี่วงค่ะ
ใส่แมสด้วยเด้อ
อะไรนะ จักมือ
สองเดือน
อันนี้ อันนี้ อันนี้ลดหรือยังเนี่ย
ยังยังยังครับ
ไม่ไม่เป็นไรอีกสองเดือนเราก็ยังต้องเจอกัน จ้า
จะลดยังไงนะ
ยังบอก จ้าจ้าเต้ไปเข้าแถวลูกไปเข้าแถว ไปเข้าแถวได้ลูก จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือน ลูกข่อยได้ดอกไม้ปันซอสอ
ใส่แมสด้วยนะครับ
มีแต่คนงามๆมานี่หลอกคักครับลูกไส้หลอกคัก เบียร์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  เพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้เสืออยู่ เพิ่นเห็นแม่ใส่เสืออันเรวตาลาฮัก พร้อมแล้วลูกชายรอคักเอาเขาคอดก็ให้รอละแน่ละเนาะ
ครับ
หล่อวันหล่อคืนเนาะลูกชายเบียร์ มีแต่คนสวยๆ
เนี่ยมาจะ
มีแต่คนสวยๆหล่อๆ แน่แดนเซอร์ข่อยมาแล้วแดนเซอร์ข่อยมาแล้ว แดนเซอร์ข่อยสู่ตายได้นี่ เดินทางปลอดภัยค่ะทุกคน มาสาวแดนเซอร์แม่เข้ามา
แมสบ่ได้บอกค่ะ
สสาวแดนเซอร์แม่
บ่ได้บ่ได้ค่ะ เพราะว่าพี่เบียร์บ่
เอา act สวยๆเลยลูก act สวยๆเลย
ได้แล้วครับ
กินบาทมูตะบายมูแต่งหน้าตะบายโมงคุณค่ะ
สบายโมง
สวยอยู่ค่ะ สวยไม่สางลูกสวยไม่สาง สวยทะลุแม็กลูก
ติดกระเป๋าขาดกระเป๋าใส่ต่อ
บ่ให้ใส่จริง
งานแดนเซอร์
กองมึงได้เกินกูแล้วมึง
ๆจ้าจ้า
โอเค
ครับผมครับ นี่คนสวย
นี่ก็สวย เต้นสุดยอดมากลูก แดนเซอร์พี่เบียร์ได้เนี่ย ลีลาวดี
สวัสดีครับ
เตยเตยอยู่ไซละร้านสาว เตย เอา เตยล่ะ
ยังไม่กลับหรอ ฮะ ชื่นชม โอ้เราชื่นชมเราชื่นชม
เอา เตยมาถ่ายที่ลูกบ่ถ่ายบ่ พี่เดือน คือโดนได้แท่น้อง พี่เดือนคือโดนได้แท่น้องได้แต่รอบ แรกคุณเด้อจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สั่งเสื้อบ่ค่ะ มิวมิวเราส่งเสื้อหมดยังลูก ใครยังไม่ได้เสื้อนะส่งหมดแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยทักมาเด้อ หมดหมดแล้วหมดแล้ว มาทายก็ได้มาทายก็ได้มาติละลูก ไหนแม่แม่ใครจะถ่ายรวมไหมเร็วเร็วเร็วจะถ่ายรวมกับเบียร์ไหมมา
อย่าเรียกสิกำลังจะเข้า
เร็วเร็วเร็วเอา
ลูกแม่ขอถ่ายเดี่ยวเลย
หลานสาวลูกหล่ะอ้วน
ถ่าย เอาแมท แมทพี่น่ะ
มามามาเร็วลูกลูกสิคืนแล้วลูกเมื่อยเราได้สามชั่วโมงกว่าๆ
ว่าอยากให้ลูก
เดี๋ยวถ่ายให้ครับกล้องไหนเอากล้องไหนแม่
เอากล้องแม่กล้องแม่
มาเร็วมาเร็วมาถ่ายรวมกับน้องเร็ว
จับจับให้แม่ค่ะจับให้แม่จับอะไรสด
มาถ่ายไหม มาถ่ายรวมกับน้องไหม
เอากล้องเราถ่ายด้วยนะ
แต่อยู่นี่จ้า
ครับ
อีเมียนัก
เออ
ลูกกับเมื่อยได้เนาะเดินทางมืด
โอ๊ย จะมาเวียนบาง
บังลูก บังน้อง วันที่สิบเก้าลูกหนองบัวลำพู
มีแค่นี้ดิอ้าวโอเคครับ หนึ่งสอง อีกภาพครับหนึ่งสอง สวยสวยสวยครับ
กล้องเขานี่แม่
นะครับ กล้องไหนกันน้องก็ได้เดี๋ยว
แชร์แชร์
เอาสั่งเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แชร์แชร์กันของเราก็ถ่าย
เพจอะไรนะแม่
ไก่ยุไก่ยุไก่ยุ
แม่มาจากหนองบัวนะบินเดียวเลยเนี่ยนี่แม่นี่
ถ้าจะถ่ายรูปเข้ามาเลยนะครับ
บัวคนไหน
เดี๋ยวเนาะ
อ่ะเอาให้เรียบเลย ว่าอันนี้สิไปพักน้ำกับบ่ไปมีแต่นี่นี่ด่า
แม่กำลังจะบอกว่า
เดือนเดือนหน้า
มาเด้อ
ก่อนก่อนสงกรานต์แม่
เอารุ่นรุ่นเบียร์เบียร์ครับมีไลฟ์สดบ๊ายบายไลฟ์สดหน่อยค่ะ
ผมไปพอกันไม่งานหนาเด้อครับผมนะครับขอบคุณทางแม่เดือนด้วย
ครับ
ครับเดี๋ยวพอกันด้วยครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ลูกหลง
บ๊ายบาย
เซ็นให้ป้าหน่อยลูก
มันแม่สิไปกินซอยแสน้ำ
มีปากกาไหม
อ๋อนี่ไงไม่ของป้าเซ็นแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เซ็นแล้วแต่ว่าอยากอยากเพิ่มอยากเพิ่ม
เราทำไมไม่ได้กระเป๋าคือ
เออยักษ์เลยเซ็นหนู
กำลังทำไม
เออ มาแจกรูปกับบ่ได้น้ำมู
ต้องโทษคน ต้องโทษคนแจกแล้ว เส้นไปหนีให้เมียได้บ่
มันโยนบ่ได้ครับ
มันโยนบ่ได้ มันโยนแล้วมันกลับมาคือ
เดี๋ยวเส้นไปหนีให้เมียได้บ่
มันมันโยนบ่ได้ครับ
เก่า
มันเซ็นได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบปุ่นมาฝากน้องวงแล้วหมอบัก
อัน
อย่ามาโจะอย่ามาเมาโอเคได้แล้วเหรอ
เพิ่น มัน
โอเค
ว่า
สวย โอเค โอเค บ๊ายบาย ลูกบ๊ายบายครับ เดินทางปลอดภัยนะผู้จัดการคนสวย มิวไม่